ค่ะวันนี้เราจะไปขุดจีโป่มจีล่อจีหลี ไม่รู้จีอะไรหลายจี ไปค่ะพร้อมค่ะ ไปเร็ว ซาบี้ มาเร็วมาเร็ว ไปพาลงไปด้วยนี่
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go.
โอ้น้ำแห้งหมดเลย
หมดแล้วอ่ะ
Make me bold. It is never easy.
แรงมากเลย
Apollo.
แล้วปลาจะไปอยู่ไหนสามมันไม่มีแล้ว มันแห้งมาก
วันนี้ไปขุดจิรอกัน
ไปหาที่รอ โอ้แห้งแต่
น้ำแห้งหมดเลย ไม่มีปลาแล้ว
นั่นหวยที่โอโอหาโอโอหาโอ นานมา เอาคือพาลงต้านได้ปะเนี่ย
โอ้ยมันลงเล่นน้ำ
ต้าน โอ้ย อีซอมบี้มันกระโดดเราไหมเนี่ย
ลงอาบน้ำ <laughs> อ๋อพ่อบอกมันชอบลงอาบน้ำ
ไม่บอก ปัญหาปลาแล้วเนี่ยจะดู หวยหวยหวย
เออมันชอบลงไปแช่น้ำอ่ะ ไปไปกัน
นำทางลงมานาเพิ่มนะ แจ็คดินทรายแต่นี่เป็นขาวๆ <laughs> เราทงหาที่โปม งัวไผ่ค่ะ เอาซอมบี้มันไปทุกที่แค่เบ้อยู่ไหน โอ้ หมาเนี่ย
หมานำทาง
โอ้ ขึ้นไปอาบน้ำให้มันจะแจ็คซอมบี้นะ โอ้เห็นเบ้แล้วโอ้ ไปกัน ไม่จะตัวแล้ว วันนี้อากาศเป็นไงครับ อากาศดี
แจ่มใส
แล้วเขากลัววัว เบ๊ ได้หลายละบอ หลายแหละ
นู่น
อ๋อซอมบี้กับวัว นี่นะ อ๋อซอมบี้มันเทศอย่างใส่วัว แม่งัวผ่านอันนี้
ถึงแล้ว
เป็นปีกแล้วนี่
ขุดจิรอกัน
ดูยังไงนี่เบ๊
เว้ยพี่ไปคุดพี่กลางมันแข็ง
ซอมบี้มันไปหยอกงัวมันลงน้ำมันเน่า
นี่
แจ็คมาดูเบ๊ได้แล้วนี่
โตแล้วนี่เป็นปีกแล้วนี่ลูก
อุ้ย
เอ้า คือตัวใหญ่นะ
ตัวบักง่าย
เออ ก็มันเป็นปีกแล้วมันโตแล้วแต่มันแห้งแล้ง
แต่เบ้ของ
ใส่ข้องเลย นี่อีกรูนึงนี่คุด โอ้ยเสียมนะบอสิคุดได้ เสียมคุดที่ล้อต้องเสียมแบบของแม่นี่ มันยังหอบดินได้มันยังอันนั้น
อืม
เสียมพวกนั้นมันเสียมคุดนั้นนั่นแหละหูมันแหละนะ คุดลงไป
เห็นอยู่บ่เบ๊
จะได้กินบ่เนาะ
เออ นั่นแหละ
หนูเมย์มาขุดจิล้อ
ห้าสิบเซนก็ยังบ่ถึง
ฮะ ห้าสิบเซนก็บ่ถึง
เออ
ตายแน่ๆเสียบสับแน่ วางกระเป๋าก่อนไหม
บ่อสาดมาปูนำ นะเบะ
เอา ไอ้นั้นบ่
ฮะ
บ่เห็นบ่ไอ้ เขาลงเฟซอยู่กาฬสินธุ์ ก็ถือเหล้าไปกินพร้อมจะก้อนโควิดยังบ่หายเนาะ
อืม เบ๊กินข้าวหรอบ่
ซอมบี้มันลงสระ
เออมันลงสะส่งเบะสะให้มันค่ะเห็นบ่เอาอันนั้นไปสะจอกให้มันนะ
โอ้ย
ครับขุดจิรอกัน
ตานกว้างๆมันยังถึง
เบ๊หูมันไปใส่
หูมันก็ไปหันละมันขุดจอมๆแบบนั้นมันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
ขุดลงไปลึกบ่
หายแล้ว
หูคือหายล่ะสะ
โอ้ คือบ่แย่เบิ่งซะมันไปทางใด เอานิ้วแย่แล้ววะ
แย่ อยู่แย่เบิ้ง
วาย เบ๊บ่เห็นหูแล้ว
มันหูเป้าบ่
ทุ่งนานะครับ
เออ แล้วบ่เห็นหูแล้ว เบ๊ขุดหาจังซี่แม่นบ่
โอ้พวกนี้ผู้หนังขุดมาผู้
อืม
เบิ่งนั่นที่หาให้เบิ่ง
ตั้งหลายหลุม
บ่มีขวยวะ
บูดจะบูจะบินะแม่นหมดน่ะ
นั่น
นี่อันนี้ก็แม่นนี่มงนี่
มา
ตานมึงดูหะสิเห็นบ่ สายเมว่ามันเฮีย
อีหลี โอ้
เนี่ยบ่นี่เด่นี่
อืม
อืมอืม เสียมแม่มันบ่เข้าบ่คือเสียมแม่แม่ไปขุดประจำเลยเนาะ โอ้ มันสิน้อยบ่ อืมมันมันเลิกแท้
ไหนแม่
เห็นบ่ มันไปนั้นได้แม่เลยผู้
ว้า
ผู้ ผู้ ยังว่าห้าสิบเซนก็ยังบ่ถึง
อืม
มันดันลงไปเต๊กให้เนาะมันแห้ง
เอ้ามันคือมีปีกแล้ว
อ๋อมันใหญ่เลยเนาะมันเดือนหกเลย
เนี่ย
มีปีกคือตัวแล้วมัน
บ่แล้ว ผู้ แม่บ่ได้นั้นได้น่ะ
บ่เห็นบ่
โอ
ลึกโค้ตร <laughs>
<laughs> พูนหูจิล้อผู้
มองไม่เห็นเลย
ต้องขุดอีก ตานอีก ตานเยอะๆนี่นี่
นี่ไปหาไป
ขาขุดน่ะแม่
รูหนึ่ง
กล้าขุด
อืมหนังขุดแบบนี้แหละ
ลดหุ่นคักๆเบ๊ะ
เบิ่งแน่แม่ขุดปูเขาไถนาก็บ่ได้ไถเลย
อ๋อเห็นฝั่งนู้นเขาไถกัน
ใส่
น่ะ ไถกบไป
ของตะนิดอะนะ นี่ของอาเพนน่ะนี่
ซอมบี้ไปหยอกวัวบ่เดี๋ยวนี้
เออไปขุดดินใส่วัว
ใส่
เอ๊ะ
มันลงสระได้เมื่อกี้นี่นะมันลงสระ
เฮ็ดแต่เข้า มันลงมืดเนี่ย
มันลงไปอาบน้ำแล้วขึ้นมา
อืมแม่ว่ามันอยู่ตื้นๆบ่
เออ
ไม่ตื้นได้แม่เอ้ยฟังดูนี่
เพื่อจะได้แต่ละตัวนั่นเบ๊ะ
ไง
เจ้าคือดุแท้
ขุดไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เขาไม่ได้ขุดไปขาย คุณหายังพูดถึงมันอยู่
โอ้
อืม
ตัวนี้พ่อแม่นที่มีปีกสบอ
ไหน ถอดดู
ไม่ต้องถอดเปิดเลย
ไม่จะเอามาสอง
ต้องมี
มาแล้ว
โอ้ยบักซ้
ตัววุ่นนี่เหม็นมากเลยลงสระเมื่อกี้เนี่ย
ำนี่
อืม
อันนั้นเนา
ไม่ ถอดมาเลย เดี๋ยวจะนั้น
อืม
อุ้ยมันจะหนีบ่
ไม่ได้ไกลๆได้เหมี
หาหวย มันมีอยู่บ่ล่ะพี่มันก็ไกล
ดูเอา
นี่
เฮ้ยมันเจ็บมันออกนะเห็นไหม
เดี๋ยวมันออกไปตัวหนึ่งแล้ว ข้างบักซอมบี้บัก
นู่น
หุ่นไปหรอ
ซอมบี้หนี
หมดหลอกลู โอ้ย สองตัวเหรอแจ็คเอ้ย
เอาจับ จับ
จับยังเลยนี่หันสามเหรอเบ๊ะ แต่แม็กแจ็คปิดสะก่อน อ่ะมันโดดไปเหรอ
หมากับ
โอ้ย
นู่น
ไปไล่จับเลย นี่ เพื่อเบ๊สิได้แต่ละตัว
โอ้ตัวนี้ยังเป็นปีกอยู่
สามหนึ่ง
เอา
แท้เลย
แจ็คตัวนี้ด้วย
บักซอมบี้
อยู่หางซอมบี้
ซอยได้บักอะไร ฝนตกฟ้าห้องเมื่อคืนนี่นะลมนะ
อืมตัวนี้ไม่มีปีก
ขวายมันนี่แม่นเลยแม่นบ่เบ๊ะ
อีโจนฮะ
แม่นนี่ นี่แม่นบ่
แมน
อืม นี่ไง
มี
จำบี
มันดิ
เบ้จกกระปูมึงดึงหูก็ออกมา
ขุดยังไงก็ได้ อย่าให้รูมันหาย หนูเมย์ขุดจิล่อ
มันคือ หมูใหญ่แท้ละบัดนี้
เฮ้ย
ถ้าแม่คุดหู
มันแม่
มันอยู่เป็นครอบครัวปะเนี่ยนะ
นี้แหงบ่เห็นนี่
เออ
หูของเบ้นี่ มันหูป่านนี้ยังบ่ได้มันอยู่
อ๋อ นี่มัน อันนี้จะเป็นห้องห้องรับแขก
<laughs>
เออมันเฮ็ดห้องโถงไว้ก่อน
งาน
เราหญ้าไปฟักไว้
เออ
ลงมากินแล้วก็ไปนอน
เบะบอก
มันไปนอนอีกหูนึงแล้วแม่
โอ้ย มันไม่ได้ลึก มันอยู่ข้างบน ดูขุดลงไปข้างล่างทำไม ตายแน่ๆ มีขุด
เขานี่ตายก่อนที่โลก